สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เพื่อนๆเห็นยังบ่จ้ะพี่น้องจ๋า เป็นความเชื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นมะกรูดค่ะ อยู่ทางดาดฟ้าเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ ต้นมะฮุงต้นนี้เพิ่นก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆลง ให้เบิ่งหลาย หลายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันสิอยู่ใกล้ๆกันกับต้นมะกรูด ขึ้นมาหดสวนซุมื้อค่ะหดต้นไม้ซุมื้อมื้อนี้เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ผึ้ง มิ่ม จะเป็นผึ้งหรือจะเป็น ตัวมิ่ม กับบ่ฮู้กันนะคะพี่น้องค่ะ มันมาเฮ็ดฮังอยู่ต้นมะกรูดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิ เอาตัวเลขเอาแนวทางมาฝากเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะสิมาถ่ายคลิปตัวเลขเด็ดๆแม่นๆให้ดันมาเจอค่ะพี่น้องค่ะ มันเฮาก็มาเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเมื่อวานขึ้นมากะ เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมานะเมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อ ก็เลยบ่ได้มาหดต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดออกก็เลยขึ้นมาเบิ่งอ้าวโชคดีค่ะพี่น้องค่ะ บ้านเลขที่นี่ก็ตรงกับ ตัวเลขที่สิให้นำค่ะพี่น้องค่ะ บ้านเลขที่8687เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขแม่นๆชุด บนล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขคำนวณ สำหรับงวดนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่16เดือน7ปี66ค่ะพี่น้องค่ะ เลขไทยมามีอยู่8หาง8ตัว เน้นบนค่ะพี่น้องค่ะเน้นบนแต่กันล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามาให้เบิ่งกับตัวผึ่งตัวมีมพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ8 76 78ลมกับปิวดีแท้78 76 71 08 86 68 68 67 60แล้วก็07เด้อค่ะพี่น้องเด้อ07นี่ก็รู้สึกว่าดังๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ07 70 08 80 60 06 17 71เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็76เน้นอยู่76 67จ้ะพี่น้องจ้า มัก86 87นี่ก็มักอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนั้นมักตัวนี้เสียดายตัวนั้นมักตัวนั้นเสียดายตัวยักษ์สิเน้นตัวใดให้ค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเอาค่ะพี่น้องค่ะเลขบ่หลายตัวซื้อมันเบิดสุโตนี่แหละ ก็เน้นให้ตัวเดียวหางเดียวก็สิ หลุดไปเข้าตัวบ่เน้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิโชคดีอยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเพชรดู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  ตัวมิมตัวผึ่ง ผึ่งน้อย มาเฮ็ด ห้างใส่ ปีกายนี่ก็มาเที่ยนึงอยู่ได้บ่กี่มื้อก็ไปค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาพักแล้วก็เพิ่นก็ไป แต่ว่าปีนี้บ่ฮู้ว่าสิอยู่โดนบ่ บางว่าคงสิอยู่โดนเนาะค่ะเนาะบ่มีผู้ใดมารบกวนเพิ่นอยู่ต้นมะกรูดค่ะพี่น้องค่ะ ปีก่อนหน้านั้นอยู่ข้างล่างๆนี่ ปีนี้ขึ้นมาข้างบนนี่ เห็นบ่คะพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮาก็มาได้สองมื้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขยายให้เบิ่ง ฮังใหญ่แล้วล่ะ อาจสิบ่ได้เป็นฮัง อาจสิปิดแต่ตัวเฉยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ เลขคำนวณ เลขคำนวณของยายวันค่ะพี่น้องค่ะ มันปิว นี่ค่ะ เลขคำนวณงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 ปี 66 เด้อพี่น้องเด้อ 78 76 71 68 67 60 70 07 แล้วก็ 08 07 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ โชคดีเลยเด้อมื้อนี้ค่ะ เลขงวดนี้ต้องเข้าทั้งล่างทั้งบนแท้ๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาให้โชคให้ลาภว่าซั่น มาอยู่ไสก็ออกบ้านเลขที่ ออกบ้านเลขที่ที่มาอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ 386 กับ 387 นะคะพี่น้องค่ะ บ้านเลขที่ อยู่กับต้นบักฮุ่ง ท้องฟ้าก็แจ่มใสมากค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอัปเดตบักฮุ่งพันธุ์เตี้ยให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ซื้อมาต้นละ 50 บาท ฮุ่งพันธุ์เตี้ย เริ่มงามแล้ว มีสองต้นค่ะ อันนี้มันสูงไป คันมันสูงไปกว่านี้บ่ออกหน่วยก็สิตัดถิ่มต้นนี้ รู้สึกว่าสูงกระโดกระโดซะเหลือเกิน เอาให้มันเตี้ยขึ้น ต้นหอม บักเขือก็กำลังเป็นหน่วยกำลังงาม บักพริกก็งามๆค่ะพี่น้องค่ะ อยู่นี่สามต้น ต้นนี้ก็ดกๆ มาขอโชคขอลาภกับเผิ้งเฮาซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิจบคลิป ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็โชคดีนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เผิ้งมาให้โชคเด้อคลิปนี้เด้อ ตัวเลขที่ลงให้นี่อาจสิเข้าทั้งล่างทั้งบนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ